สปายดีบุสมุทานข,าข้าพเจ้าครับเจ้พที่พาสิงห์และสมาชิกกลุ่มหนึ่งคนนางจิตพาพรเีนามจักจากของ3พีดีผ่าวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์มหาวิทยาลัยแห่งศาสตร์นณีนจะมานำเสนอในห้องขอ,งของการออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อผลิตภัณฑ์ในงานเทศกาลซึ่งงานเทศกาลที่ภูมนนอกไน้เลือกมาก,กคืองานาบุญนามสการวัดกู่จับประสักด์สำหรับประวัติโดยสังเขป บุญนมัสศการมัพุทธเจ้าปัสกาเม,มนบุญประจำปีของเจ้าพุทธศาสนาซึ่งแต่ละปีจะจัดขึ้นวีลสาวันซึ่งก่นกับส่วงวันมขามาุซาสวันเพ็งเดือนสามซึ่งจะตบร,ระหว่างเดือนหนึ่งหาสองของปีปฏิทินสากลสำหรับบุญวัดพูดจทจ้าปัสกาคือว่าเป็นบุญห้างวัฒนธรรมที่บามีความหมายความสำคัญโดยสปอกับประสชนของทิ้นที่ว่าจะจัดงานถึนทุทป,ปีายหลังฤดูเก็บเกี่ยว เก่อเป็นการสวมแสลงซึ่งภายในงานจะเต็มไปด้วยกิจกรรมต่ตางๆแ,และเต็มไปด้วยความเบิกบานมวลสื่อสําหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์เป่าหมตพัณฑ์เป่าไม้ที่พวกเราเรียเลือกมาจะมีอยู่3ยอย่างคือต้นทัมิปแ,แมนโคมลอยซึ่งจะพบเ,เห็นในทั่วไปภายในงานเกรฉพาะ์แอนกลุ่มูาคาัยรุ่นทีวาดยรซฟอร์แอนดกลุ่มูาคาัยรุ่นที่นิมยมสี่โคมลอยตัวปล่อยปเป็นการขอพรต่อสินทรัธิ์ อันที่สองแมนเหลาเมางตานเป็นผลิตภัณฑ์ทองคินแต่อันที่สามแมนน้ำตาลก่อนซึ่งขอ้อปัญหาหลักๆของสามผลิตภัณฑ์ที่เข้าเด่นยกมาก,ก็คือกผลิตภัณฑ์แมนขาดบรรจุภัณฑ์แลการกลางไม้การขาดที่เป็นเอกลักษณ์และพิเศษสำหร,รับน้ำตาลก่อนปรปากว่ามีการขายในราคาทีต่ต่ำและสำหรับเหลาเมงตานแมนปรปากว่ายังม่ให้มีการส่งเสริมอากาศระเทไทยผลิตภัณฑ์นั้นบอกเป็นทีมจัด ต่อมาทั้งหมดถึงโลโก้หรือว่าเป็น่างไม้กางขาเนาะเชื่อมคนนอนนะครับเพื่อปนดาลใจมาจากตัว,ต,วตัวพระาทีวัดคู่ทีว่าเป็นสว่วนที่อยู่ท่สูงที่สุดของอวัดปู่จวมซักเชื่การดีไซน์โลโก้แมนกน้องจะใส่พืนเป็นสีฟ้าล่ะกะ็เป็นสโตรกสีทองราวาซื้อถึงความซื้อถึงความรู้ล้าน่ะสื้อถื้อละกะ็เป็นเอกลักษณ์สองสาต่อมาเ้ามา หูจัดกับลวดลายของผลิตภัณฑ์เท่านอกก็คือลวดลายที่1่แมนได้แหงบันดาลใจมาจากดอกบัวที่ใส่ในการเวียนเทียนก็คือจะเป็นอดอกบัวช่มีกีบสีขาวเลยค่ะดอกบัวช่มีกีบสีกลมนั่นสลับเรียงต่อกันเป็นหนึ 1, 2, ่งสองสามเลยต่อมาแมนลวดลายที่2ส่วนเขาได้แหงบันดาลใจมาจากลายแกสลับจามขอบประตูทอประสาทก็คือจะเป็น เขาได้สังเกตเบิ้งลวดลายของลายแกสลักของโต๊ะประสาทเนาะก,ก็เลยเอามาใส่ให้มันมีความทันสมัยลายขึ้น้วก็เข้าถึงง่ายและตัวที่3มแม่ก็คือจะมาในรูปแบบดอกบัวบานแต่ว่าจะเป็นลายแกสลักเขาจะได้อินสปายมาจากลายแกสลัก ขอประตูปราสาทคือการแตะหมาสามาเหตุเป็นดอกบัวที่มันกำลังบานโดยละ่ะตัวที่สี่แมนเฮาจะได้แหงบรรดาลใจมาตากเสาเลยลวดลายของเสาในบริเวณมัดพูก็คือเฮาจะเน่นเฮาจะสังเกตเบื่งว่าตัวลวดลายที่อยู่บ่อนเสานั่นมันจะเป็น,ม,น,ปนมันจะเป็นทรงคล้ายๆกับดอกบัวเนาะก็เลยลวดลายของตัวแก๊สลักหอบ ก่อนหนะ้านั้นเอามารวมใส่กับเสาให้มันเป็นหูปทรงดอกบัวจูมอันสุดท้ายแมท้าได้แหงบาัานใจมาจากดอกบัวและลวดลายของเสาในบริเวณวัดภูเอามารวมใส่กันเลยกเห็ุให้มันมีซ่องว่างเป็นตัวต่อคือดอกบัวบ้านเลยกะหูปลวดลายอ่าลายแกสลักบริเวณวัดภูเะยรโตัวที่เป็นหูปทรงดอกบัวจูม ของเสาต่อมาเข้ามา,าหู้เกี่ยวกับแพคเกจจิ้งของบรรจุภัณฑ์เนาะก็คืออจะเป็นเหล่าทามิดแมนเหล่าวางตานี่ยคือจะมีขนาด45.1้ซังแล้วก็มีร่งยาว45.1าซังร่งสูง19.6ซังและลวดลายแมนฮอสนาไส้ลวดลายตัวสี่เป็นอ่า โตวที่เป็นเสาในการลายแกสสลักในการลายแกสสลักบวกเสาที่เป็นดอกดอกบัวบานเข้ามาในอนั้นรหูปทรงเข้ามาร่วมในแพคเกจจิ้งที่เฮาได้เหฮดแถมมีลวดลายสวยงามและนี่ก็คืออาโมเดลที่เฮาได้ขึดวไว้ว่าเวลามีแท็กสินค้าโลโก้สินค้าเข้าไปเป็นแบบ แพ็เกจจิ้งของสินค้ามันจะเป็นรูปแบบใดก็คือจะได้ตามรูปแบบนี้เล,เลยแล้วอันที่สองเหม่นถุงน้ำตาลก้อนก็คือฮอาจะใส่ลวดลายของฮาจะซสไ่ลวดลายอันทําอิฐก็คือจะเป็นดอกบัวสีขาวเนาะดอกบัวกลีบสีขาวแล้วก็ดอกบัวกลีบสีกลมใส่ลงในพื้นลงในพื้นถุงถุงแพ็เกจจิ้งที่เป็นสีขาวมีลวดลายสวยงามเพิ่มขึ้น โดยอะไรกันอันนี้ก็คือูรปแบบของอผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำตาลก้อนต่อมาก,ก็คือกล่องโคมรมลอยจะมีรวงยาวอยู่31.9ซังตแต่รวงกว้างอยู่สาวจุดหาซมและลวงสูงของกล่องแมนหาซมก็คือเราจะได้นำเอาลวดลายของอาลายแกสลักและกาเสาและกระอกบัวในรูปแบบสุดท้ายเนาะมาใส่ใน กล่องให้มีลวดลายมาใส่ในกล่องที่มีสีกลมให้มีลวดลายสวยงามและเ็ียนหัว,วอันนี้เหม่นโคมลอยพอเขาเลือกที่จะเอาเขาเลือกที่จะเอาดอกลวดลายที่เป็นดอกบวัวบานนั่นก็คืออาจจะเปรียบเสมือนการเวียนการปล่อยโคมลอยโดยและนีก็่คือเขาได้จำลอง ผลิตภัณฑ์ตอนจะเป็นแบบเร็จสมบูรณ์ออกมาก,ก็คือจะมีหูด้านหนากล่องตอนรวงตั้งรวงนอนออื่น